ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ White Brandname นะคะมารีวิวน้องใบนี้เลยค่ะ Gucci WOC นะคะ ใครที่กำลังหากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะคะ วันนี้จะหยิบมารีวิว1รุ่นนะคะจาก Gucci ค่ะ อันนี้นะคะน้องจะเป็น Gucci WOC นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Jackie นะคะอันนี้น้องจะหน้าตาคล้ายๆกับ Horsebit เนาะแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนาะราคาช็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 40,000 นิดๆนะคะ รุ่น Wallet on Chain เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ที่สำหรับใครอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยแล้วก็มีงบไม่เยอะมากนักนะคะ การเริ่มต้นด้วย Wallet on Chain เนี่ยเป็นอะไรที่น่าใช้งานมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้นะคะราคามือสองเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดจากช็อปไปเยอะเลยหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกน้ำหนักมันเบามาก แล้วก็เป็นใบที่เราสามารถใส่ของได้แบบว่าพอดีพอดีเลยนะคะสำหรับใครที่พกของไม่เยอะเนาะแล้วก็ปกติแล้วนะคะ ตัว รุ่น WOC อันเนี้ยมันก็จะมีความคล้ายๆ Opedia ด้วยเนาะเวลาเปิดมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเรากดตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะดึงออกมานะคะ แล้วก็ตรง detail ตรงกลางตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตัวผ้าเนาะสีเขียวแดงนะคะ ก็เป็น signature เลยของ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Opedia เลยเนาะแล้วก็ตัวลายตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นตัวลาย Gucci Gucci นะคะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเล่น detail เป็นตัวหนังเนี่ย คาดรอบกระเป๋าเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ในมือตานี้นะคะมีตัว สายมาให้ด้วยนะคะแบบนี้ ซึ่งสายอันนี้เราสามารถถอดออกได้นะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้กับกระเป๋าใบอื่นได้ด้วยนะคะ อันนี้เราสามารถถือเป็นคลัชก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะสะพายไหล่นะคะสะพายข้างก็ได้เหมือนกันนะคะ เรียกว่าใบเดียวเนี่ยสามารถประยุกต์ได้หลายลุคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในเนาะ อันนี้นะคะเปิดมา ด้านแรกเลยเนี่ยเราจะเจอกับช่องนะคะ ก็ช่องด้านแรกเนี่ยมันจะเป็นช่องยาวนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็น ช่องแบบนี้นะคะ ช่องเยอะมากๆเลย นี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยมีช่องใส่การ์ดทั้งหมด 6 นะคะ 6 ช่องการ์ดด้วยกัน แล้วก็อันนี้นะคะก็ 6 ช่องการ์ดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะคะจะลองใส่แบงค์พันให้ดู นี้นะคะ ใส่แบงค์พันได้นะคะแน่นอนหลายๆคนชอบถามนะคะว่ากระเป๋าสตางค์นะคะของแบรนด์เนมเนี่ยเขาสามารถใส่แบงค์พันแบบใบยาวได้หรือเปล่านะคะใส่ได้เนาะอันนี้เขาดีไซน์มาให้เราสามารถใส่แบงค์พันได้อยู่แล้วนะคะอย่างช่องด้านหน้าเนี่ยสามารถใส่ได้เลยสบายๆค่ะแล้วก็ช่องด้านในนะคะก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้เลยเนาะ ข้างในก็มีช่องให้ใส่เยอะแยะเลยนะคะคือเขามีช่องยาวทั้งหมด1 2 3นะคะแล้วก็4เลย นะคะให้เราสามารถ ใส่แบงค์พันได้นะคะก็ใครที่พกแบบ แบงค์พันเนาะก็มาใส่ได้เลยเลือกใส่ได้เลยค่ะ แล้วถ้าหากว่าใครที่มีเหรียญเนาะก็สามารถใส่เหรียญได้เหมือนกันนะคะเขามีช่องซิปอยู่ตรงนี้นะคะก็ เอาเหรียญมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะตัวซิปเนี่ยก็รูดลื่นดีปกตินะคะแล้วก็สำหรับใบนี้เนาะก็มีช่องการ์ดทั้งหมด16ไม่ใช่12ใบนะคะใส่ได้สบายๆเลย ก็เดี๋ยวจะลองใส่ iPhone ให้ดูนะคะ iPhone 11 Pro นะคะ อีกเครื่องหนึ่งที่เป็น Pro Max เนี่ยใช้งานอยู่นะคะว่ามีลูกค้ามาขายเนาะ ก็เลยเอาตัว 11 Pro นะคะลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็น 11 Pro ที่ใส่เคสแล้วด้วยนะเคสก็ค่อนข้างหนาเลยนะคะใส่ได้นะแล้วก็ปิดได้ด้วย นี่เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นใบที่ใช้งานได้สบายๆเลยนะคะเรียกว่าราคาน่ารักแล้วก็ประหยัดจากช็อปไปเยอะด้วยอย่างที่ตอนบอกนะออกช็อปมา 40,000 กว่าๆเลยนะคะแล้วก็ราคามือสองนะบอกเลยว่าใครที่กำลังหากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะที่เป็นของแท้แล้วก็ราคาดีๆนะคะไม่ได้ซีเรียสถึงการที่แบบว่าจะต้องเอามือหนึ่งเท่านั้นนะคะมือสองเนี่ยเรียกว่าประหยัดจากช็อปอะไปเยอะเลยนะคะอย่างแบบว่าหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะอย่างน้องใบเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ปลายๆนะคะแล้วก็น้องใบนี้นะคะออกช็อปปีนี้แหละปี 2013 นะคะเอ้ย 2023 นะคะ แล้วก็ตัวสายนะคะอันนี้ที่ให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นสายที่เป็นสายแท้นะคะที่เขาเอามาพร้อมกับตัวกระเป๋าเลยนะคะตรงปลายสายเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นอะไร แบบนี้จะเรียกว่าเป็นตัว T นะแล้วก็เราจะสามารถใส่กับตัวกระเป๋าได้เลยหรือถ้าหากว่าใครจะใช้เป็นตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นแบบคลัชก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยว ลองใส่ให้ดูเนาะ มันจะมีห่วงมาให้นะคะตรงนี้นะคะ2จุดเราก็สามารถถือเป็นคลัชนะคะหรือว่าจะใส่สายก็ได้ เดี๋ยวใส่สายให้ดูนะคะ ตันถือไม่สะดวกเดี๋ยวขอวางนะคะ อันนี้พอใส่สายมาแล้วนะคะน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้กระเป๋าเป็น wallet on chain แล้วนะคะ อันนี้ก็จะสามารถสะพายได้นะคะสำหรับในคลิปนะคะ เดี๋ยวตันจะสะพายให้ดูด้วยนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะ สามารถเลื่อนไปชมดูได้เลยทั้งแบบตอนถือเป็นคลัชนะคะ หรือว่าสะพายนะคะ มีให้ชมทั้งสองแบบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครอยากได้น้องใบนี้สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรือถ้าหากว่าอยากจะช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ มีอีกเยอะมากๆเลยอยู่ด้านหลังนะคะ มีอีกหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ ให้ช้อปปิ้งกันนะคะ สามารถไปช้อปปิ้งได้นะคะที่ LINE กลุ่ม VIP ถามว่าเข้ากลุ่มยังไงนะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment เนาะตันจะปักหมุดไว้ให้นะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้เลย กดเข้ากลุ่มแล้วอย่าลืมตอบคำถามด้วยเนาะ ให้ตอบว่ามาจาก YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ไม่ได้ใช้งานเนาะแล้วก็อยากส่งต่อนะคะ ก็สามารถที่จะส่งต่อกระเป๋าแบรนด์เนมได้นะคะ เราก็รับซื้อตลอดหรือว่าใครซื้อจากทางร้านไป แล้วก็ใช้จนเบื่อแล้วอยากจะส่งต่อก็สามารถส่งต่อได้ตลอดเลยค่ะ ทางร้านก็มีรับซื้อตลอดนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ